เกตตี้ฝีมือคุณ
ได้ครับ
ได้
อร่อยแหละ
ยังไม่ได้กิน
อร่อยแล้ว
เอาแล้วเต็มตัวนะฮะ ตอนนี้สื่อมวลชนทุกแขนงฮะแล้วก็ไลฟ์สดที่มีคนดูอยู่ประมาณ 400,000 กว่าคนฮะ คุณมิวศุภศิษฏ์กำลังจะชิมสปาเกตตี้ มิวบอกเปลี่ยนเป็นคำว่ารักได้ไหมล่ะนะครับผม ชิมดูครับ
อืม
อร่อยอะสิ
ร้อน
เยี่ยมเนี่ยต้องชงให้ตลอดเลยคนนี้
เนี่ยค่ะ
โบ๊ะบะ
ไม่ติดเลย
เออเนาะ
นี่อันนี้จริงจริงเอาให้ทุกคนดูก่อน
อันนี้เดี๋ยว
ก็คือเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ออกอ่ะเดี๋ยวให้เชฟแป้งเช็ดดู
เชฟจะลองเอากระดาษทิชชู่เช็ดให้ดูนะคะ
ปกติเชฟเขาต้องแบบต้องเปลี่ยนเมนูต้องอะไรเนาะ
เฮ้ย อร่อยนะเนี่ย
ก็
อร่อยไหมคุณมิวชอบไหมรสชาติเป็นไงบ้างกลมกลมกล่อม
ประหยัดเวลาในเรื่องของการทำความสะอาด
กลมกล่อมเลยครับผม
ไหม
มีหมดเลยจะมีความ
อืม
อันนี้
แซ่บๆนิดนึงด้วย
ก็ต้องชมตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทำเอง
ชมว่า
โอ้ย
ใช่เออ
สุด
โอ้คุณมิวคุณความสามารถรอบด้านจังเลยอ่ะ
ๆเนี่ยค่ะสะอาดเลย
จริงผมก็ว่างั้นเหมือนกัน
เออ ชอบอ่ะ